เสียกเด้อครับ
อืม
บ่ต้องจำเป็นต้องไปตัดมาก่อน
อืมนี่ครับที่ใส่ปลาหมึก
เสียบปั๊บขดปุ๊บ
เสียบไปเลย
ขดสามรอบ จบข่าวครับ
เสียบไปเลยครับพี่น้องง่ายนะครับเพราะว่ามันมันอีใส่ง่ายก็เงียร้อยเนาะ
เอาไม้ก่อนเอาไม้ก่อน
อืม ครับวิธีก่อปลาหมึกอะไร
เสียบครับหมุน สามรอบให้ปลายเบ็ดพัวจังหน่อยนะครับเดี๋ยวมันถึงหนามกับพ่องเองครับปลาหมึก ง่ายครับ ก็ท่านได้ขวดไม้ ใส่ไปเลยเสียบตามซอกเลย
ใส่ไปเลยเสียบไปเลยครับพี่น้อง หาอยู่หากินน้องเบน ครับ
โอ้ยอีตูเนาะ
ลาบปลากีเดือหรือลาบปลากระดีครับตัวง่ายเลยครับพี่น้อง กินข้าวกันข้าวเที่ยงกันเนาะ พี่สานโอ้มีหอดไข่ผมตัวนี้
ใส่หมดแล้ว
โอ้เสียบเลยครับพี่น้องหมกปลาได้นี่
ครับ ปลา เออเบิ่งสีสันตำบักฮุง พ่อค้ามาจากเมืองอุบลเด้
ปิ้งปลาครับ
ปิ้งปลากะทิสุกกันแล้วครับพี่น้องแล้วไปกินข้าวกันมาที่นี่
กินเขาต้องกันครับ
ตรวจก่อน เอาอยู่ว่าประแดด
บ่ใส่หลายเสียบหลายใส่น้อยเสียบน้อย
ครับ ใส่หลายแซ่บหลายท่าน
โอ้
ใส่หน่อยก็แซ่บเพื่อเขาใส่หลายก็หลายแซ่บเพื่อเขา น้ำปลาใส่หรอครับ
ยังยังยัง
เอา
เอาปรุงรส
เปิดฟ้าให้พร้อม
เดี๋ยว
เปิดไม่เปิดแล้วว่าให้เจ้าที่เพิ่นนะ
ขาดดีว่าอะไรนี่ขาดว่าอะไรนี่
เอา จวด
อืม จวดพี่น้องจวด
อืมคักหลาย
เบิ่งสิมึงดู
เอา น้ำหน่อยวะ
ว้าวว้าวว้าวที่เด็ดเลยลูกโดด
ยังไง
นี่ข้าวเหนียวนี่ กินกับน้ำแห้งก็ได้ อ๋อ
อืม หยำไปพริก
เขาบอกนี่นายพราน
กราบสวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม คลิปนี้ว่าพอกันอีกคือเก่านะครับเมื่อนี้มามาซ้ำหมายเก่าครับผมเมื่อนี้ก็มาหาอยู่หากินมาหากินข้าวปลาครับตอนเที่ยงครับ ตอนเช้าครับตอนนี้ประมาณ
สี่ห้าโมง
สิบโมงแล้วสิบโมงแล้วเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องก็ได้ก็แชร์ก็ติดตามช่องอีสานแบบบ้านๆนะครับแล้วก็อีกครั้งนะครับทั้งแฟนเพจ เฟซบุ๊กนะครับอีสานแบบบ้านๆนะครับ นี่ครับมื่อนี้มากับทีมงานครับผม
อ่าสวัสดีครับ
ครับพันทุนครับผม
เบ็ดไม่มือ
ครับ
พันเอ็ดครับ
นี่บ่พลาดบ่พลาด
ครับสวัสดีครับผมครับผมเพื่อให้เขาละครับมื้อนี้
เนี่ยครับพันพันพงครับมาด้วยครับมื่อนี้ มากันครับผมมากันสี่คนครับผมมาหาอยู่หากินตอนเที่ยงนะครับ
อยากแต่น้ำรถเพิ่นละ
นี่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  สติ๊กเกอร์ดิ
โอ้สายเหนือครับมาจากสายเหนือนะครับผม
เออเดี๋ยวเขาคุมไง
สายเหนือครับพันพงครับ
อยากต้นยัง
นี่ครับบรรยากาศ
โอ้ย
หากินข้าวเที่ยงครับ
พันไว้
แถวพนัสนะครับพี่น้อง
ไปปั้นไว้พุ่น
เปิด ไม้ที่เดียวกันพอได้อยู่ได้กินแล้วครับพันทุนพันเด็ด
ยังครับพ่อได้พ่อพ่อไม่ได้ให้ลูกให้เมียละ
อืม อ่า
ไปได้กินพ่อไม่ได้ซื้อ
วันนี้ที่เด็ดครับหัว
ใส่คายผมครับผมใส่ด่างนะครับพี่น้อง
ใช่ครับนี่ครับไม่หาเอาทุกอย่าง
หากินข้าวเที่ยงข้าวป่าเนาะ
ไส้กุ้ง
ได้บ่ได้ก็มาอยู่หาอยู่หากินน้ำกัน
ไส้กุ้ง
ครับเขากำลังมาถึงแล้วกำลังสิ ลงไปหาไม้ครับพี่น้อง เปิดซิงเบ็ดไม้พานทุนพร้อมครับมือนี้
เฮ้ยของแท้
ใส่เบิดบูครับมาหลายๆนี่
เบิ่งหมากเบ็ดก่อนครับก้มปิด กินแต่ปลาได้คนจะก่อ
<laughs> ครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปหาใส่เบ็ดก่อนครับบัดที่นี่ เดี๋ยวอีกชุดหนึงก็จะไปใส่ด่างครับแต่ว่าบ่ได้ไปไทยเบิ้งครับพี่น้องใส่ด่าง พันเอ็ดกับพันพงมันจะไปใส่ด่างก่อนครับ เพื่อได้กินเที่ยงเนาะ
ครับเอาเอาหา
หาอยู่หากินหากินน้ำตอนเช้าครับ
หา
ใส่ตอนเช้าๆเลยนะครับพี่น้อง
เอาใส่เราหาเที่ยง
นี่ค่อยแล้วก็สิแบ่งเอา สิเปียกน้ำ
ทีมงานครับผม
มีถุงเปล่าอาจารย์เด็ดถุง
กินของปลากัน
หลายอยู่ตลาดถุงก็ได้
บรรยากาศทุ่งนา อากาศดีครับครับพี่น้อง หากินข้าวเที่ยง เขาบายพุ่นเอาไปบายพุ่นยังได้กินครับพี่น้อง
บ่ายสาม
เดี๋ยว <laughs> สิไปหาใส่เบ็ดกันก่อน ตอนนี้ก็
ใส่พอ
เริ่มมาหาใส่เบ็ดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับไม้เฮาก็ได้ ตามคลอง
คู่เนื้อคู่เนื้อจานตั้ม
นี่เขาใส่เงี้ยปลาหมึกนะครับ
ยังเว้นแรกจังสิเปลี่ยนเนื้อ
เงี้ยปลาหมึก เงี้ยปลาหมึกก็เสียบไปธรรมดานี่ครับพี่น้อง ผ่านทุนกำลัง เปลี่ยนเขามีประมาณหลายเติบอยู่เนาะ
หลายเติบอยู่ จักสิใส่เบิดบ่เบิดดอก
มัน แปดอืมเป็นร้อยครับแต่ว่าจะกี่ใส่เบิดบ่เบิดเนาะ
มาดูเทือบ่เคยเบิดจักเทือ
อืม เขามาเพื่อไป เดี๋ยวใส่พี่น้องเมื่อกี้สามสี่หลังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วตอนยามมายามกัน อู้ปลากระลินอยู่ด้วยครับพี่น้อง ปลาผักบุ้งครับไม้มัน ไม้เก่าครับไม้เก่าที่เคยมาใส่แล้วครับ แต่มือนี้เขามาเขามาหาอยู่หากินตอนกลางเว้นนะครับพี่น้อง
นี่หลักฐานอันเก่ายังหักอยู่เวียด สิมาแก้มือ นี่เวียดหักครับสุดก่อน
นี่ครับ
เวียดหักครับเดี๋ยวสิไปยักไหมมาเนี่ยเนี่ย
นะครับ ผมก็เป็นผู้ช่วยให้ครับงวันนี้ก็ได้ หาอยู่หากินย่องเบ้นครับ หากินข้าวปลาเนาะท่านทุน
เปียกเด้อครับ
อืม
บ่ต้องจำเป็นต้องไปตัดมาก่อน
อืมนี่ครับที่ใส่ปลาหมึก
เสียบปั๊บขดปุ๊บ
เสียบไปเลย
ขดสามรอบ จบข่าวครับ
เสียบไปเลยครับพี่น้องง่ายนะครับเพราะว่ามันมันอีใส่ง่ายก็เงี้ยร้อยเนาะ
เอาไม้ก่อนเอาไม้ก่อน
อืม ว่ามันเสียบลงไปเลยว่าคือ เงี้ยร้อยเงี้ยร้อยต้องให้เงี้ยมันร้อยครับ เงี้ยไอ้
เอาละ
จิ้งหรีดอันนี้ซื้อเสียบไปจมไปเลยครับพี่น้อง
ไปขึ้นบ่ เอาถึงพ่อครับหลังนะ
หลังที่สองครับฟานทุนนี่ใส่ นี่ครับวิธีกอปลาหมึกอะไร
เสียบครับหมุน สามรอบให้ปลายเบ็ดโผล่จังหน่อยนะครับเดี๋ยวมันถึงน้ำกับพ่องเองครับปลาหมึก ง่ายครับ ก็ท่านได้ขวดไม้ ใส่ไปเลยเสียบตามซอกเลย
ใส่ไปเลยเสียบไปเลยครับพี่น้อง ว่ามันบ่คือ เงี้ยร้อยเนาะ
งานแรงนี้
เงี้ยร้อยนี่มันต้องกวดดีๆว่าให้เงี้ยมัน จมน้ำอันนี้เขาก็เสียบลงไปในน้ำเลย แล้วก็ทิ่มเงี้ยลงไปในน้ำเลยครับพี่น้องจมลงไป เอาใส่ได้สองหลังนะครับพี่น้อง ใส่เบิดนี่ก็จะประมาณสี่สิบหลังนะครับผม มาเติมเบ็ดไม้พันทุนพร้อมพับมือนี่
ไว้
หาอยู่หากินน้องเบน เดี๋ยวใส่พี่น้องมึงอีกจากหลังสองหลังนะครับ หลังจากนั้นก็สีใส่ยาวๆแล้วก็ตอนจำยังไม่จำกันนะครับพี่น้อง มันจะคุกจังไง
ไม้มันมีคนลงเนี่ย
เป็นน้ำมีป่าขนาดครับพี่น้องเนี่ย มานี่สุดยอดครับ ข้างๆก็มีทุ่งนา ครับพี่น้อง บ้านคนก็มี
เอาละหลังนี่กับพ่อละ
อู้ป่าบอนครับทั้งคนครับเดี๋ยวใส่พี่น้องมึงอีกหลังนึงนะครับ หลังนี้ก็สิขออนุญาตใส่ยาวๆไปครับผม
เดี๋ยวสิได้ย่างลงฟังแล้ว
พันเอ็ดกับพันพงเพิ่นไปใส่ด่างครับช่วงนี้เดี๋ยวอีกเล็กน้อยเพิ่นมาหาใส่เบ็ดโฟมครับ
เอาเอาเบ็ดมาเดี๋ยวลงย่างแล้วมันพอไหวฟัง
เดี๋ยวให้
ปุเหงื่อพร้อมเด้อ มันต้องลงใส่มันหก
แม่นครับแม่นต้องลงใส่ข้างๆ เดี๋ยวสิใส่ไปเรื่อยๆครับบาทที่นี่ เดี๋ยวถามมาย้ำกันนะครับพี่น้อง
เมียดคือจะไว้นี่ละเมียด จำซอยเด้อล่ะ ไปไปเด้อย่างใส่ไปนี่ล่ะ
ครับผม เดี๋ยวมาถ่ายรูปน้ำกันครับบาทที่นี่ตอน พุ่นอะเขาใส่เบ็ดเดียวเนาะ พูดเรื่องกันครับผม เอาพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลามาเฮ็ดน้องกินนะครับ ใส่เบ็ดกับพ่นได้เอกโตงเนาะ ใส่แล้วมันก็มันได้ยามอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่า พันเอ็ดกับพันพงเขาเจ้าไปใส่ด่างมาเพิ่นก็ยามกลับขึ้นมาก็ได้พอกินนะครับพี่น้อง
เขาก่อนครับ
อืมเอามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อนกินก่อนเนาะ
จัง จังไปไหม
นี่ นี่ครับผม
ยังลองไหมยังลองไหม
นี่ครับปลา
ตอนนี้
ปลากดครับผม
อันนี้
ปลากดไปไทยเนาะ
พูดแล้วฟักเลยครับ
ปลาเสียม แล้วก็สิก้อยปลากินนะครับ พี่น้องนี่ ก้อยปลากีเดิดหรือว่าปลากระดีครับผม นี่ครับ
นี่ดอกปลา
ปลากระดีตัวไงนะครับพี่น้อง พันพงเห็ดกินครับ แบบบ้านๆนะครับพี่น้องนี่
นี่
แบบนี้คือยังนี่ครับพี่น้อง
อันนี้ปิ้ง ปิ้งอันนี้ครับไอ้ ปิ้งผักบุ้ง
ปิ้งผักบุ้งครับ
ปิ้งผักบุ้งลวกผักบุ้งที่ข้านลวกครับมันบ่ได้ลวกแล้วปิ้งเอาดีกว่า
นี่ครับวิธีง่ายๆครับผมพันเอ็ดเป็นเอ็ด ย่างผักบุ้งบ่ต้องลวกครับผมปิ้งเอาเลยครับพี่น้อง
แม่นครับนี่ละเฮ็ดแบบนี้ละ ง่ายดี
บ่ได้บ่ได้ใส่เสียว่าเป็นหยังนะครับพี่น้องเพราะว่าแดดร้อนๆครับ นะครับพันพงครับหน้าตา นายพันนักพ่อควงครับผม
นี่ก็สิมก
นายสั่งครับผม
มกหัวมันละบัด
นายสัก
สั่งอยู่นิคมอุตสาหกรรมนะครับแถวระยองครับผม
มกหัวเกียใส่
หากินข้าวปลากันครับพี่น้อง
โอ้ยผักอีตูเนาะ
ลาบปลากีเดือหรือลาบปลากระดีครับตัวง่ายเลยครับพี่น้อง กินข้าวกันข้าวเที่ยงกันเนาะ ตำหุ่งมาครับ ตำเดียวเนาะ
ตำบักหุ่ง
ตำหุ่งจะคกนึง พี่น้องประมาณนี้ครับ พันทุนกับไปใส่เบ็ดบนไม้ครับพี่น้อง ยามกลับมาคือสิบรันได้ดอกป่า ยามแล้วก็สิกลับบ้านได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเฮ็ดน้องกินน้ำกันก่อนตอนนี้ ได้บ่ได้กะ กินเฮือครับ
มวนเรามวนเราหากินหามวน
วิถีอีสานบ้านเฮา อืมหาอยู่หากิน
หาอยู่หากิน
ได้บ่ได้กะกินให้เขาครับผม ก้อยปลาก้อยปลาครับ เบ็ดเขาเป็นตะไลบ่ครับมือนี่พันทุน
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่น
ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วโลหนึ่ง
มันได้พยายามเลยนี่
ปล่อยไปแล้วโลหนึ่ง
<laughs> เอาเป็กเป็ก จดจัด
อันนั้นเข้าไปไหน
ครับผม กินข้าวเที่ยงครับ
นี่ครับพี่
เฮ็ดน้ำกิน
ผู้คนอยู่ในกระตาเขียวข่อย
มาแล้ว
ตอนนี้มุก มุกหัวปลากระดีนะครับผมมุกป่า
ลูกปลาครับ แกะก่อนแกะก่อน
เอียดมาเตะเอียดตรงมา
โผล่ลงมาแล้วโผล่ลงมาแล้ว
มุกหัวป่า
ตัวกันตาม
ตัวมันเอาไปลาบบ่
ตัวมันลาบแล้ว อันนี้คือมกครับ หัวมัน ปลากินแบบทุ่งๆครับกินแบบลูกทุ่ง
พี่สารโอ้มีหอดไข่ผมตัวนี้
ครับ ใส่หมดแล้ว
โอ้เหลือเสียบเลยครับพี่น้องมุกป่าได้อนี่
นี่ครับ ปลา
หมกขีดไป
หัวปลา
หอมีสองอันเด้อหอ
ตอนผมกำลัง ก้อยปลาแบบสุกครับพอกินแบบดิบเนาะกินแบบสุกอ๋อ ล้วนหน่อยจังหน่อย
นี่กะทิเฮ็ดอันสากด้วยกันนี่ สากกับมะฮุ่ง
เฮ็ดลาบปลาครับลาบปลากะรีหรือลาบปลากีเดือดครับผม ล้วนจังหน่อย แบบสุกแบบสุก
ร้านเดียวเนาะในซอยนั่นเนาะ
เมนูหลักๆเขาก็เป็นส้มตำให้เขาครับพี่น้อง ขาดบ่ได้เนาะนี่เนาะ
ขาดบ่ได้ขาด
อาหารอีสานนี่
เอากระเทียมไหมเนี่ย
อาหารอีสาน
นี่หันนี่กระเทียม
พันทุนขอเป็นพวกครัวว่าสั่นพันมา
โอ้ยของแท้แล้ว
อืม
โอ้ยกระเทียมก็เอามาหน่อยๆเองเนาะคุณ
โอ้ย
<laughs>
พ่อบ่เนาะ
พี่น้อง
เทียมมาจากลำปางเนี่ย
ไป
พี่โน้ปิ่งปลากับมีนะครับ ปิ่งปลากินกับส้มตำ
เรื่องป่าดัง
ลาบปลา
หกบักรุ่นหกเส้นน่ะ
ขาดบ่ได้แม่นส้มตำครับพี่น้อง
หกเส้น อ้าวผัก
นั่งเฮ็ดน้ำกินกินกัน
ไม่เอา
ได้บ่ได้ก็กินให้เก่านะครับพี่น้อง
บรรยากาศสุดยอด
บรรยากาศ ตามทุ่งนา
โอ้ยหอมกินเข่าเด้เข่ากำลังเพียงหัวเข่านี่ไหม
นั่นละ
ให้เพิ่นเบิ่งเข่านะ
นั่นละพี่น้องกินเขา
บรรยากาศตามทุ่งนาครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆครับ หากิน แบบวิถีอีสานบ้านเฮา โอ้ส้มตำพี่น้อง อันทุนตำบักคุ้งมือนี่
ใส่
ลงมือเองเลย
ใส่ทั้งเปลือกเลย
อืม
ถามผมไม่ใส่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวซิมเบิ่งน้ำก่อน
จวดจัด
ซิมเบิ่งน่ะแซ่บผ่านบาดนี้
ตำเบิดเลยนะครับทีเดียว หมกปลากระเสียบพี่น้อง ซิมมังแล้ว ผ่าน
เออเบิ่งสีสันตำบักหุ่ง พ่อค้ามาจากเมืองอุบลเด้ เฮ้ย ผ่าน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  ได้นี่เลยเนาะ
แม่ครับใส่ถาดเลย
ไปเองอยู่บ้านวะ
พ่อครัวส่งตรงมาจากบุรีรัมย์นะครับผม
ผู้ได้ขา
อยู่บ้าน
พานพง
นี่ว่าเจ้าของขา
นำเสนอเนี่ยสีสัน
ลาบปลา โอ้โห
เรียบร้อย
ตำบักหุ่งก็เรียบร้อยนะครับพี่น้องนี่ ถ้ากินข้าวน้ำกันมาที่ครับผม พานทุนเป็นคนจัดการตำบักหุ่ง
พอแล้วปีกปลา
ขวดใส่ไว้ก่อนนะครับพี่น้อง ลาบปลา
ปลายังในปลาเสื่อมหมด คือปลาขาวหน่อย
นี่ปลา อันนี้ปลาเสียม อันนี้ปลาเสียมอันนี้ปลากระแยงปลาปลาข้อปลากระแยงปลากระแยงอันนี้
ปลาปลาเสื่อมมาตัวงามกันปลาราคาแพงกัน
ปลาขาว
พริกผงลืมออกมาครับพี่น้องนี่นะ กินแบบบ้านๆเขานี่ละเอาพริกสดนี่ละปาดใส่เลย
เอ็ดเอ็ดล้างหม้อไว้เด้อเอ็ดต้มกาแฟไว้เนี่ย
อืม
ข้างต้ม
นี่ครับพี่น้องใส่พริกไปเลย
นึกว่านึกว่าพญาทูตไปอยู่วัดนั่นหรอก
พริกผงมามีก็ใส่พริกสดนี่แหละครับพี่น้องกินเลย
ไม่หอดวัดแล้วบ่วะ งานนะ
กินแบบบ้านๆนี่แหละ
ปิ้งปลาครับ
ปิ้งปลากะทิสุกแล้วครับพี่น้องแล้วไปกินข้าวกันมาที่นี่
เออปิ้งปลา กินเขาต้องกันครับ
รวดก่อน เอาอยู่ว่าประแดด
บ่ใส่หลายเสียบหลายใส่น้อยเสียบน้อย
ใส่หลายแซ่บหลายท่าน
โอ้
ใส่หน่อยก็แซ่บเพื่อเขาใส่หลายก็หลายแซ่บเพื่อเขา น้ำปลาใส่หรอครับ
ยังยังยัง
เอา
เอาปรุงรส
เปิดฟ้าให้พร้อม
เดี๋ยว
เติมปลาลงไปครับผม
อ๋อ โอ้ยตำบักหุ่งข่อยนี่ให้ก็นี่ละสูตรเด็ดอุดม อุบลดีเซล เนี่ยแล่นไปแสบอยู่ปากซอยบ่กล้าแสบเนาะย่านยาง
เป็นไงครับผม
อืม ยังครับ
จังเราเส้นว่าแซ่บแล้วครับผม
พี่น้อง พี่น้องทั้งเมียมาต้องเอื้อน
อืม
ใครในตะน้ำเบ้าเนี่ย
เอาจวดจวดให้จักบาทได้จวดให้จักบาทได้นะ อืม
พี่น้อง
อืมนี่
ขวดไม่เปิดแล้วบ่ให้เจ้าที่เพิ่นไหม
ขาดดีว่าอะไรนี่ขาดว่าอะไรนี่
เอา จวด
อืม จวดพี่น้องจวด
อืมคักหลาย
เบิ่งซิมึงดู
เอา งามหน่อยวะ
อืมว้าวว้าวว้าวที่เด็ดเลยลูกโดด
ยังไง นี่ข้าวเหนียวนี่ กินกับน้ำแห้งก็ได้ ฮะ
อี
อืม งำไปพริกอะ
เป็นยังไงไปได้เฮ็ดกิน
ผ่าน
ไปได้เฮ็ดให้กินอีกวะ
อืม หนังหัวแห้ง
แม่อาจารย์เหรอ
นุ่มดีขนาด
มาครับพี่น้องมาที่ กับเขาไม่ยังไรครับมื่อเนี่ย
เอาเรื่องเงี้ยแบบ
ตำหุ่งปิ้งปลาให้ก่อน
เนี่ย ไม่
เขาปลา
คนละคน
ปิ้งปลาส้มตำ หมกปลา ก้อยปลาก้อยปลากี่เดือดเนาะ
ถ้าไทยคอยไปนี่เขาก็ยอมแพ้อ๋อ
เอา
บรรยากาศอยู่ทงครับผม
อ่ะ
มาครับกินข้าวน้ำกันพี่น้อง ทำยังไง แซ่บๆครับผมแซ่บ
คนละเบรกพ่อ ใครอยากกินเล่นเอาบัด
เขาเดี๋ยวว่างแผงก็เอาห้องแล้ว นี่ไปส่วนไหนมาอย่างได
ไปอีก
เจเนี่ย
นั่นดับ
ฟังคำท่าหน่อยสิลองไป
ไปหน่อยยังมีไข่เนาะ
ปรากฏตั้งเด
ๆมามาครับมากินของกันเด้อ
พอกดแม่กดปุ่นละเอานั่งอ่ะนั่งห้องเอ้ยนั่งห้อง นั่งพุ่น ควายเอ้ย อืมเอานั่งกินข้าวครับผม เด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย กินแบบบ้านๆเฮาเลย
เดี๋ยวบ้านๆนี่นะ
อืม
แซ่บๆ
อ่ากินอ้าว กินเรื่องกินเรื่อง
ซิมบ่
ห่วยบอกพี่ เศรษฐีเงินล้านน่ะร้อยล้านพันล้านแต่ว่ามีโอกาสจะกินขึ้นห้อง ถูกป่ะ
โอ้
ไม่ดี
เห็นบ่เสื้อดำเนาะ เพิ่นยังได้กินข้าวปลาเนาะ
ครับ อืม
เพิ่นรวยมีเงินเป็นรถเต้นเรือเนาะ
ผมมีกินดอกน่ารัก ห้องกินอย่างคือ
มันเอ่ยซื้อไปเด้
ห้องจะกินเพิ่มมาแล้ว
ฮะ
ปากกระแยงครับพี่น้อง อยู่ไง
ปลากระแยง มุกปลาเนี่ย
ให้เต็มท้องเลยครับ
มึงปลาเสื่อมแน่
อืม
ปลาเสื่อมปลาเสื่อม รู้จักไหมปลาเสื่อม
ให้เต็มท้องนะ
ไม่ได้ตำหุงผ่านมา
อืม
เฮ้ยเลยเนาะ
อืม เอาครับ
เป็นตะย่องให้ตำอีกเลยวะ
พ่ออะไรอยู่
จวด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 
น่าจะได้ น่าจะได้เป็นลูกเคยโอ้พ่อเฒ่าคนสิเนาะได้ลูกได้หลานได้เหลนแม่ง
มันหาผู้สาวบ่มีจัง
ดูบอกครับ
แซ่บอยู่ลาบปลาแซ่บ
บ่แซ่บบ่แซ่บจักหิวบ่หิว
บ้านนี้ลุยได้บ้านนี้
ส้มตำก็แซ่บลาบปลาก็แซ่บ
นี่ครับเด้อผักกระเดาครับ
กินกับหยังก็แซ่บมาแต่ลวก
ว้าย
นี่ครับกับข้าวห่อ แซ่บๆ เขาเหมือนกันครับพี่น้องมาที่นี่เดี๋ยวขอจากกินข้าวกันนะครับ หลังจากกินข้าวแล้วก็สิพาพี่น้องไปหายามเบ็ดครับ
รอบแรก
ได้บ่ได้ก็สิ กินให้เขาแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วเขาก็สิพาพี่น้องไปหายามเบ็ดนะครับ ไปกับพานทุนครับ อู้ได้บ่ได้ครับบ่ได้ก็ กลับบ้านครับพี่น้อง
เวลาบ่หลาย
อืมเวลาบ่หลาย
โอ้คือเงียบแต่น้อหลังแดดเนาะ
เดี๋ยวกูมาทีหลังเนาะ นี่กูไปเลย กูมาทีหลัง
เดี๋ยวซองมึงก่อน
เดี๋ยวพันทุนลงไปครับพี่น้อง
นกเออเป็นเหงื่อวะ โอ้คือเงียบแต่เนาะเอาซองมึงก่อน มันมากันแถวนี้มันยังแตนอยู่
เดี๋ยว ยามไปละก็สิกู้กลับขึ้นมานะครับพี่น้อง มีบ่มีก็ได้ เอาการทุนก็สิลงไปแล้วครับ
มันก็ลงเนาะ
เห็นบ่
ซองเบิ่งกระหู เนี่ยกับเบ็ดอะไรสิได้เมื่อคือว่าหั่นละ
<laughs>
โอ้ยเงียบ
บริลงไปน้ำครับพี่น้อง แต่พันทุน ลงไปเก็บเบ็ดยามเบ็ดเลยครับ ได้บ่ได้กลับบ้านครับกินเขาวอิ่มแล้ว ได้น้ำ ยามดังครับ อย่ามองนะครับ ก็ได้อยู่ได้กิน ตอนนี้พานเอ็ด พานเอ็ดกับพัน พานเอ็ดกับพันพงไปยามเบ็ดยามมองครับกูมอง หาอยู่หากิน ในบ่ได้กะ กลับบ้านนะครับพี่น้อง บ่ได้อยู่ได้กินนะครับ
น้อวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งกันเด้อ
การทุนบอกว่าขั้นหมูปะครับพี่น้อง ไงบ่รู้
โอ้ยสักยังไงตายซ้ำ
<laughs> ถือปลาเค็งไงวะครับผม
เนาะ
โอ้ปลาเค็งไงตายซ้ำพี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับพี่น้อง ตัวแรกมาแล้วปลาเค็งไง
เดี๋ยวก็รู้
แต้มแรก ไงเติบครับพี่น้อง
เดี๋ยวก็รู้
ต่อไปต่อครับ
น้อวะ
อย่างเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาคันเบ็ดก่อน
พันทุพันทุนบอกว่าขั้นเบ็ดเสียครับพี่น้อง อยู่ข้างล่างคน
โอ้ย อ่านแล้ว
ไม่เห็นบ่ ถือว่า
เห็นแต่ ก้อหญ้าจมอยู่
ก็อย่าจม
บ่อยู่อ่ะ
โอ้น่าจะรุดครับพี่น้อง เอาเป็นยังครับผมเก็บเบ็ดไปต่อครับ ครับน้ำเลิกบ่เลิกครับผม ฟานทุนเห็นตะคว้าครับฟังหุ่น ครับ ผมไม่ได้ไป <laughs> ไกลเบิ่งใกล้ๆเนาะ มันลึกคักดีเด้ สั้นพร้อม ยังก่อพานทุน หลุด เออหลุดอีกแล้วครับพี่น้อง
ยางมากเลยหนวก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 
ตัวอยู่ หลุด ฮะเป็นยังครับผมไปต่อ เก็บเบ็ด
ว้าวไร
เก็บเบ็ดเก็บเบ็ดไปต่อครับผม ได้ว่าได้ก็ได้กินแล้วครับพี่น้องเมื่อนี้
โอ้หนวกหนวกหนวกอยู่
หลังนี่เบ็ดเป็นวงกลมครับพี่น้อง ดูว่าเป็นยังไงเนาะ ถือบ่ถือครับ อืม เป็นวงกลมครับเบ็ดเขา โอ้เงียเบิด เอาผมเป็นยังครับ เก็บเบ็ดครับผม เก็บเบ็ดเก็บเบ็ด
บ่น่าเชื่อว่าสิบ่ถือ
ตัวครับ เป็นยังไงพันทุน
เดี๋ยวบ่เห็นของว่าวะ
โอ้เบ็ดบ่เห็นมาสั่นครับพี่น้อง หลังนี้ข้างไหน ฟังทั้งนี้ โอ้ถือ
ตายเลยวะ
เก็บเก็บเก็บครับผม ยอดเก็บ
ไม้เฮ็ดของ
โอ้หมานเป็นไรครับมือนี่ หัวตะได้ ปลาเข็งตัวเดียว ฟังหุ่นเบ็ดตีงนะครับพี่น้อง พานทุนบอก เป็นไงเนาะครับผม เป็นไง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนเดี๋ยวเฝ้าก่อน
เบ็ดตีงแล้วสั้นครับผม
เหลืออยู่ครับเหลืออยู่
โอ้ปลาช่อนครับผมใส่สวยๆงามๆครับ
เหลืออยู่อีกหลายอยู่
ตัวสวยๆครับพี่น้อง โอ้หลุดมือครับพี่น้อง หลุดแล้วครับพี่น้อง เอามาเป็นยังครับมาเป็นยัง
เอาไง
หลุดกับปล่อยมันไปครับผม
ว่างไว้มึงโกกไว้ว่าจะเอาถุง
ไปไปต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับมีเบ็ดติ่งแล้วท่านท่านทุนบอก เป็นยังไงวะ
ใช่ว่าอันอันตักวะ ใหญ่เติบวะ
ช่อนบ่
อืม เนี่ยเรื่องอ่อนตักใหม่อีกแล้ว
เอ้ยบริกินมันนะว่าเป็นยังหรอก จับปลด ไต่ที่หรอกตัวเหนียว
อยู่บ่ล่ะ
เบ็ดก็จะเบิดแล้วครับพี่น้อง ไอ้เตือบ่สันครับพันทุนบอกอู้ ใส่ล้อวะนี่พันทุน
ฮะ
ใส่ล้อวะ
ประมาณเจ็ดขีดแปดขีด
โอ้วันเจ็ดเจ็ดขีดครับพี่น้อง อู้ใส่สวยๆครับพี่น้อง ยังได้ตัวซ้ำมันก็ได้พอปนเนาะเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์กินจังไดคือกินแต่
เอาเพื่อความชัวร์ครับผมใส่ถุงก่อนอ่ะงวันนี้ เบ็ดจนหักครับพี่น้อง เอา โอเคครับผม เห็ดตัว เบ็ดเดียวบ่หลายหลังเดี๋ยวสามสี่หลังเนาะ เบ็ดตัวครับกันจะเบิดแล้วครับเบ็ดเท่ากันได้ หมายว่าเบ็ดเสียเลยครับพี่น้อง <laughs> เบิดเราบ่
เบ็ดหายวะ
อ้าวเบ็ดหายครับพี่น้อง เบ็ดหายให้ลืมมอง
บอนมองสุดท้าย ห่วยบ่ได้เว้าเรียนได้จานต่ำ มาหาซอยกันเด้อหกแห่งนี่
<laughs>
แม่ง เบิ่งขั้นเวียดนาม
ขั้นเบ็ดจมครับ
โค้งกลับจังซี่เลยแม่
อืมอยู่เนาะครับพี่น้องป่า
ใส่แล้วโค้งกลับบิดขี้ดินเลยแม่
เดี๋ยวมาดูเนินครับ การทุนได้บ่ครับดังสุดท้ายพอดีนี่
โอ้ตาย
ฮะ
ตาย
ปลาตาย เอาอยู่แต่ปลาตายว่าเป็นยัง ถือว่าไรครับผม โอ้ตัวไส้สวยๆแต่ว่าตายครับพี่น้อง ประมาณสี่ห้าขีดเนาะ โอ้ถือว่าใหญ่เติบครับพี่น้อง
เอาละ
เอาให้เขา
ใส่รถ ขั้นหัก
เดี๋ยวไปสรุปแต้มกันครับผม เบ็ดเท่ากับเบ็ดแล้วขออยากเก็บเบ็ด กลับบ้านนะครับอาทิตย์นี้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่ ครับเขายำเบ็ดมาเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ได้ปลาคอมาสองตัวกับปลาเข็งมาตัวหนึ่ง
ทีมระยะด่วนวด
ถือว่าใหญ่เติบเนาะค้ากินเข่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะเบ็ดก็หัก พอให้พันทุนเลย ต้ม ต้มปนต้มหยังครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ บ่หมันบันไดเนาะพันทุนเนาะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวเราไปพ้อกันคลิปหน้าครับผมอาทิตย์หน้าอาจสิมาใหม่ครับมาแก้โตเนาะ
เนี่ยดีๆก่อน
อืมแต่ว่าก็พอได้กินอยู่เพราะเพราะว่าใส่ด่างใส่มองก็ได้อยู่ครับแต่ว่าพันเอ็ดกับพันพงเพิ่นไปยามผมเลยบริท่านนี่ทายนะครับพี่น้อง ก็เลยจะ
อีพี่นะคลิปหน้า
จบไล่นี่ก่อนครับผม จบคลิปนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิยาวไปก่อนนี้ครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ